สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz กันอีกเช่นเคยและนี่ก็คือเรื่องราวของผมที่ได้ถูกส่งมายังดินแดนปริศนาที่ไม่เคยถูกพบในแผนที่มาก่อนสถานที่แห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความดิบเถื่อนและความโหดร้ายจากการถูกปกครองโดยเหล่าสัตว์จากยุคบรรพกาลไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ล้วนสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แหละครับหน้าที่ของผมคือการสำรวจโลกใบนี้และสร้างที่มั่นเพื่อศึกษาความลับของเหล่าสัตว์จากอดีตกาลเอาเป็นว่าต่อจากนี้เนี่ยครับเราจะมาร่วมสำรวจและออกผจญภัยไปพร้อมกันกับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน Project dinosaur เอาละครับเดี๋ยวเรามาเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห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 เอาตกตกโอ้โหคุณผู้ชมดู โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะเลยวิ่งก่อนโอ้โหนัวมากตรงนี้ไม่อยู่แล้ว แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้นี่โอ้โหแล้วดูโอ้โห แต่โอ้โหดูดูดูแต่ละตัวคุณผู้ชมตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลย เต็มเลยโอ้โหวิ่งแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละครับวันที่หนึ่งนั้นผมเริ่มต้นมาได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะรอบตัวมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแต่โชคดีที่ใกล้ๆกันนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆผมจึงได้เข้าไปฟาร์มของมาได้จำนวนหนึ่งเพื่อใช้ในการทำอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับการเอาชีวิตรอดอ๋อแล้วก็ผมได้เจอแกะด้วยนะครับซึ่งผมก็ได้ฆ่าพวกมันเพื่อเก็บขนมาคราฟเตียงเพื่อที่ผมนั้นจะได้ไม่ลำบากในช่วงตอนกลางคืนและใกล้ๆกันนั้นก็มีพีระมิดทะเลทรายตั้งตระหง่านอยู่ผมเลยถือวิสาสะไปสำรวจมันซะก่อนซึ่งพอผมเนี่ยหลุดกล่องแรกมาได้เนี่ยก็เล่นเอากรี๊ดแตกเลยครับเพราะผมได้ diamond มาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยแต่ทว่าหนึ่งในของมีค่านั้นนอกจากเพชรสีฟ้าหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยก็มีอุปกรณ์สีทองสองแท่งครับที่ผมเนี่ยได้
เจ็ดเค motherfucker
loot ติดมาด้วยตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรแต่พอได้ใช้มันเป็นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่โกงตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแต่ก่อนที่ผมจะ loot ของต่อผมก็นึกได้ว่าผมยังไม่มีคบเพลิงใช้และมันก็ใกล้ที่จะมืดแล้วด้วยผมเลยคิดที่จะกลับไปตั้งหลักก่อนแล้วเช้าวันต่อมาค่อยกลับมาเอาของส่วนที่เหลือ ผมเนี่ยได้กลับมายังหมู่บ้านครับและได้ปักหลักชั่วคราวอยู่ในหอคอยที่ทำจากหินและเนื่องด้วยที่ผมนั้นลืมขุดหินตอนออกไปสำรวจตัวเลือกในตอนนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็นขโมยหินมาจากหลังคาแทนซึ่งที่จริงเนี่ยไม่ได้เรียกขโมยนะครับเขาเรียกเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้ต่างหากและหลังจากที่ผมได้ขุดหินมาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ได้เอามาทำเป็นเตาเผาครับเพื่อที่จะหลอมถ่านไม้แล้วก็ย่างเนื้อแกะกินก่อนที่เรื่องราวของผมในวันแรกจะจบลงโดยที่ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น วันที่สองนั้นผมตื่นขึ้นมาทะเลาะกับ creeper หน้าบ้านและลงไปสำรวจพีระมิดทะเลทรายต่อซึ่งบอกได้เลยว่าขุมทรัพย์ภายในโบราณสถานแห่งนี้นั้นดีเพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นเลยครับนอกนั้นคือเกลือผมกลับขึ้นมาจากพีระมิดทะเลทรายและกลับมาเก็บของที่บ้านเพื่อเตรียมตัวออกไปผจญภัยในโลกแห่งนี้ซึ่งระหว่างทางผมก็เจอกับไดโนเสาร์มากมายหลายชนิดเลยครับซึ่งตัวที่ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับมันในช่วงต้นเกมก็มีเพียงไม่กี่ตัวครับแต่ก็เล่นเอาจี๊ดไปพอสมควรเลยเริ่มจากเจ้าไดโนเสาร์คอยาวใจดีตัวนี้มันคือแบรคิโอซอรัสไดโนเสาร์ซอโรพอดยักษ์จากปลายยุคจูราสสิกมันมีชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อราวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อนมันเป็นสัตว์กินพืชที่ค่อนข้างรักสงบเว้นก็แต่ถ้าหากเราไปทำอันตรายมันเราก็อาจจะโดนเหยียบจนแบนแต๊ะเลยก็ได้ครับและเนื่องจากขนาดตัวที่ยาวถึงสิบแปดเมตรและน้ำหนักสามสิบตันของมันนั่นจึงทำให้ไม่มีนักล่าชนิดไหนกล้าที่จะต่อกรกับพวกมันเลยซึ่งนั่นก็รวมถึงตัวผมด้วยครับเมื่อผมได้เห็นเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยก็นึกถึงเจ้าคอยาวจากจูราสสิกพาร์คขึ้นมาทันทีเลย และหลังจากที่ผมเดินดูนู่นนี่นั่นไปได้สักพัก ผมก็แวะไปแกล้งไดโนเสาร์กินพืชตัวหนึ่ง ก่อนที่จะไปทะเลาะกับเหล่าซอมบี้ต่อระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งสุดท้ายผมก็กลับถึงที่พักได้อย่างปลอดภัย ผมพักรีเลือดให้เต็มและจัดเตรียมของให้พร้อม เพราะคืนนี้ผมตัดสินใจที่จะออกสำรวจรอบหมู่บ้านในตอนกลางคืน และผมเองก็มีความคิดที่จะออกเดินทางไปหาที่มั่นในเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะไปอยู่ตรงอื่นกันตรงนี้นี่มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้นี่เกือบตายไปแล้วพี่น้องเกือบตาย
ผมไปทะเลาะกับ monster แถวบ้านเล็กน้อย ก่อนที่จะแวะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ที่มีอุปกรณ์แปลกๆไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งผมก็คาดว่ามันน่าจะเป็นบ้านของนักวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านบรรพชีวิตวิทยาโดยเฉพาะ เอาเป็นว่าเครื่องพวกนี้เนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ก่อน ไม่แน่ว่าภายหลังเราอาจจะได้เห็นมันบ่อยๆ แล้วผมก็เจอกับวัวเห็ดด้วยนะ แต่เนื่องจากในคอกของมันเนี่ยมีฟางข้าวรองพื้นอยู่เพียบเลย ผมก็เลยถือวิสาสะโดมาซะเลยครับ เพราะในเมื่อมันไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ ผมก็ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมเหมือนกัน อ่าขุดมาขุดขุด โอเค มีอะไรให้โดบ้างเดี๋ยวโดแม่งให้หมดเลย อ่ามันเอ่อของเต็มไอชิบหายคุณผู้ชมโอ้โหสวยแล้วสวยของเต็มน่าจะคราฟกระเป๋ามาเออเฮ้ย เฮ้ยด็อกด็อก ด็อกด็อกกูขโมยของด็อกมาแล้วนะด็อกโอ้ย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 อะไรวะโอ้โหกูตกใจหมดเลย หลังจากที่ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า ผมเนี่ยก็ได้เริ่มออกเดินทางทันทีโดยไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลังครับ โอ้โห เฮ้ยมีนกพวกนี้เต็มไปหมดเลยตกตกจิบปายแล้วคุณผู้ชมเอาโอ้โห เอา แล้ว ไอ้ โอ้โห แล้วกูตายยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ดื้อ มันโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วมาเกิดตรงนี้ได้ด้วยนั่นแหละครับคุณผู้ชมยังไม่ทันได้ถึงวันที่สี่เลยผมตายซะแล้วแล้วก็ตายในโคตรจะแบบอือหือแล้วที่พีคคือผมเนี่ยมาเกิดตรงจุดเกิดแรกครับซึ่งผมเนี่ยมารู้ทีหลังว่าผมลืมเอาเตียงมาคือผมเนี่ยขุดเตียงตั้งเอาไว้แล้วแหละครับแต่ว่ากระเป๋าผมเนี่ยมันเต็มเตียงเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เด้งเข้ามาในตัวจนสรุปก็คือผมขุดเตียงทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลยเอาเป็นว่าหลังจากที่ผมเกิดมาผมก็พยายามที่จะวิ่งจุกไปเก็บของครับแต่ไม่ทันไรเนี่ยผมก็โดนไดโนเสาร์กินพืชตัวหนึ่งฆ่าตายครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่าทำไมไดโนเสาร์กินพืชถึงมาทำร้ายผมทั้งๆที่ผมเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรมันเลย
ไปเก็บของก่อน ก่อนเก็บของก่อน เฮ้ยตรงนี้มันโอ้เอาเฮ้ยแล้วมันกินพืชนี่วะ กูแตกอีกแล้ว โอ้ ย มันทำอะไรผมมันดีอ่ะคุณผู้ชมดู
เอาเป็นว่าผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในช่วงหลังๆแล้วกัน
โลกแล้วตอนเนี้ยโลกแล้วโลกแล้วโอ้ย เออเออของไปไหนเนี่ย ของไปไหนหมดแล้ว อีกแล้ว
รอบนี้เนี่ยผมพยายามที่จะจุกไปเก็บของที่ตกแต่ก็ได้มาแค่นิดเดียวครับเพราะว่านกพวกนี้แม่งเล่นได้กินผมเหมือนกับว่าผมเคยไปทำอะไรมาดูดิโอ้โหซึ่งผมเนี่ยก็ตัดสินใจถูกครับที่จะกระโดดลงน้ำเพราะว่านกพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้กระโดดตามผมลงมาด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนอย่างนี้เราจะมาเข้าสู่บทสาระความรู้กันบ้างดีกว่า ไอ้เจ้านกยักษ์ตัวแรกที่ฆ่าผมนั้นมีชื่อว่าไททานิส มันเป็นนกยักษ์ยุคไพลโตซีนที่เคยครอบครองอเมริกาเหนือเมื่อ ห้า ล้านปีก่อน ไททานิสเป็นนักล่าขนาดใหญ่ในยุคนั้น โดยมันนั้นมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตรกันเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันค่อนข้างที่จะตีแรง และยังมีความเร็วที่เยอะอีกด้วย แต่แต่แต่นกพวกนี้ครับเป็นนกที่บินไม่ได้ ดังนั้นจะบอกว่าพวกมันเป็นทายาทของไดโนเสาร์กินเนื้อ ก็คงจะไม่ผิดอะไรเลยครับ ส่วนเจ้านกตัวที่สองที่ล่าผมอยากเอาเป็นเอาตายนั้น มันมีชื่อว่าฟอรัสราคอส สัตว์ปีกกินเนื้อที่บินไม่ได้วงเดียวกับเจ้าไททานิส เพียงแต่ว่าฟอรัสราคอสนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่า โดยมันสูงได้ถึง สองจุดสี่ เมตร รวมถึงจะงอยปากที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งพวกมันนั้นมีชีวิตอยู่ในอาร์เจนตินาเมื่อยุคไมโอซีนตอนกลาง หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อน ซึ่งที่จริงแล้วใน modpack นี้เนี่ยยังมีนกนักฆ่าชนิดเดียวกันอีกสองชนิดครับ แต่เดี๋ยวผมจะค่อยมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักละกัน หลังจากที่ผมใช้เวลาอยู่สักพักในการตายแล้วก็เกิดใหม่ ผมก็สามารถที่จะเก็บของบางส่วนมาได้ครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายครับที่ไม่ได้คืนมาทั้งหมด แต่ตราบใดที่เพชรเมื่อต้นคลิปยังอยู่ ผมก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากเลยครับ และใช่ครับคุณผู้ชม ผมคงคิดถูกแล้วครับที่เล่นโหมดเอาชีวิตรอด เพราะถ้าผมเล่นโหมด hardcore แล้วเนี่ยมีหวังเล่นจี้จัดแน่นอน ผมเดินหอบของอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ข้ามทะเลทรายขึ้นไปบนเนินเขาแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับป่า เพื่อหวังที่จะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนที่จะลงหลักปักฐาน และที่สำคัญครับคุณผู้ชม ผมอย่าลืมครับเตียงอีกแล้ว แต่ก็โชคดีที่แถวนี้เนี่ยพอจะมีแกะให้เราฆ่าเอาขน แล้วก็คุณผู้ชมครับ นอกจากแกะกับเหล่าสัตว์ตัวน้อยๆ แถวนี้ก็ยังมีนกยักษ์เจ้าถิ่นอีกหนึ่งชนิดที่อยู่ด้วยกันเป็นฝูงใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยมีแต่เรื่องตื่นเต้นแน่นอน <coughs> เอาเป็นว่าผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับพวกมันเลยละกัน พวกมันคือเคเรนเคน นกยักษ์กินเนื้อจากอาร์เจนตินาอายุ สิบห้า ล้านปีก่อนในยุคไมโอซีน พวกมันนั้นจัดเป็นนกยักษ์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดใน modpack นี้ โดยความสูงถึง สาม เมตร และมี damage ที่แรงแบบสุดๆ ส่งผลให้เจ้าเคเรนเคนเป็นศัตรูตัวฉกาจของผมในช่วงแรกๆเลยครับ อย่างที่ว่ามาเลยบนเนินนี้เนี่ยเต็มไปด้วยนกยักษ์กินคน ใครมันจะไปกล้าอยู่กันวะ ผมก็เลยเดินข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งของเนิน และก็ได้ตั้งที่มั่นชั่วคราว เพราะผมคิดว่าจะลงเหมืองขุดแร่อัพของสักหน่อย ก่อนที่จะออกมาผจญภัยในโลกอันโหดร้ายใบนี้ครับ อ้อใช่ครับ ผมได้ลองอาวุธใหม่ที่มาจากกล่องสมบัติเมื่อวันแรกด้วยนะครับบอกเลยว่าอานุภาพของมันเนี่ยเหลือเชื่อมากๆเลย โดยอาวุธชิ้นนี้มีชื่อว่าจาเวลิน หรือพุ่งเหลน สำหรับที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ก็มี damage ถึง สิบสาม damage เลยด้วยกัน ซึ่งถ้ามีไปสองอันก็ปาได้ถึงสองครั้ง รวมเป็น ยี่สิบหก damage ซึ่งบอกเลยว่าโกงมากๆเลยครับสำหรับผู้เริ่มต้นเอาชีวิตรอดอย่างผม หลังจากนั้นผมก็ได้จัดเตรียมของลงในกล่อง แล้วก็สร้างเตียงแบบกากๆกลางแจ้ง ก่อนที่จะลองศึกษาอาวุธภายใน modpack ซึ่งผมก็ไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ โดยผมมี plan ว่าจะเริ่มทำจากอาวุธหินก่อนครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ไปในตัว โดยผมเริ่มจากทำสิ่งที่เรียกว่า pole ซึ่งก็คือด้ามจับนั่นเอง แล้วก็ได้สร้างทวนอันแรกจากแร่ tin ขึ้นมา ที่จริงแล้ว javelin เนี่ยแปลว่าทวนไม่ก็พุ่งเหลนครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยที่จะเก่งภาษานะครับ ก็เลยขอเรียกตามความเข้าใจไปละกัน สีทองอันแรกเนี่ยสามารถที่จะเขวี้ยงได้ แล้วก็มีลักษณะที่คล้ายกับพุ่งเหลน ผมก็เลยเรียกว่าพุ่งเหลนไปซะเลย ส่วนในอันที่ผมเพิ่งทำมาเนี่ยเป็นอาวุธด้ามยาวครับ เลยจะขอเรียกว่าทวนไปซะก่อน ใครที่ว่าเก่งภาษาหรือว่ามีความรู้ที่มากกว่าผมเนี่ยก็สามารถมาแนะนำกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ และแล้วคืนวันที่สี่ของผมก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ วันที่ห้าผมตื่นเช้ามาทำโล่หินไว้ป้องกันตัวรวมถึง glaive หรือว่าดาบยาวโบราณขึ้นมาสองอันซึ่งผมในตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะทำมาทำไมเยอะแยะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีอาวุธติดตัวไว้เยอะๆก่อนละกันเพราะแผนการต่อไปของผมก็คือการสลับตัวตนจากผู้ถูกล่าให้กลายมาเป็นผู้ล่านั่นเอง ในช่วงเช้าของวันนี้ผมได้ตัดสินใจที่จะล้มสัตว์นักล่าตัวแรกเพื่อพิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าผมนั้นไม่ใช่เหยื่อแต่จะเป็นคนที่จะมาล่าพวกมันแทนซึ่งจะบอกเลยว่าการต่อสู้นั้นเป็นไปได้อย่างดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าให้ภาพมันบรรยายแล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมพร้อมไหม ไอ้เชี่ยนี่มันต้องถูกกำจัดเอาสักวันหนึ่ง วันนี้เราจะมาแก้แค้นให้กับทายาทของมันที่มันได้ฆ่าเราโอ้โหโอ้ยตีโคตรแรงเลยโอ้โหวิ่งออกโอ้โหโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมมีแผนอยู่ตอนนี้เราต้องจู๊ไปเรื่อยๆก่อนแล้วอ้าวไม่ตามมาว่ะ ไม่ตามมาเหรอไม่ตามมาเหรอไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้น้องเออหมุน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 ไปหมุนหมุนปาปิ้วสิบสาม damage เอาเอาอีกดอกนึงอีกดอกนึงปิ้ว อู้แรงจัดคุณผู้ชมบอกเลยแรงจัดปิ้วโอ้อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้วไอ้หนุ่มมานี่มานี่มานี่มาน้องอืมบอกเลยคราวนี้พี่เตรียมตัวมาอย่างดี โอ้โหไอ้ตัวอะไรตกตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรโอเคคุณผู้ชมมันมันมันอ้าวมันไม่ได้ตามมาคุณผู้ชมมันเป็นอะไรของมันแล้วมันไปยืนหมุนอยู่ดูดิเราไม่รู้ว่าเราจะเหลืออีกกี่ทีในการกำจัดมันเอาเป็นว่าผมจะทยอยเข้าไปตีตูดมันสักตืดนี่สี่ damage นิดเดียวเองโอ้โห อ่าจะปึ๊บจะปึ๊บตีตีเอายังไงมันหมุนโอ้โห โอ้โหตายคุณผู้ชมโอ้โห เรียบร้อยเอาเป็นว่าให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะครับผมสามารถที่จะล้มหนึ่งในนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศแถวนี้ได้แล้วและเป้าหมายต่อไปของผมก็คือการล้มนักล่าที่ใหญ่แล้วก็ดุร้ายยิ่งขึ้นเอาเป็นว่าหลังจากนั้นผมก็เอากระดูกของมันเนี่ยไปเก็บครับแล้วก็ได้ออกไปตัดไม้บริเวณริมป่าจนได้ไปเจอกับต้นไม้สีชมพูต้นหนึ่งเพราะผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยอยากได้ไปปลูกแถวบ้านแต่ว่าพอตัดมาแล้วเนี่ยก็พบว่ามันคือต้นโอ๊กธรรมดานี่แหละครับแล้วผมก็ได้ใช้เวลาทั้งวันไปกับการสำรวจเนินเขาลูกนี้ครับจนพบกับทางลงถ้ำบริเวณใกล้ๆกับที่พักซึ่งด้วยความที่มันมืดแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปนอนก่อน วันที่ห้าผมตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อขึ้นไปสำรวจจากมุมสูงแล้วก็เก็บถ่านลงมาเล็กน้อยเพื่อใช้ในการสำรวจเหมืองในอนาคตแล้วก็ได้กลับลงมาอัปเกรดกล่องให้ใหญ่ขึ้นรวมทั้งจัดอุปกรณ์สำหรับลงเหมืองโดยเฉพาะและระหว่างทางก็มีทะเลาะกับเจ้าถิ่นเล็กน้อยและผมก็เดินวนไปวนมาจนหมดวันที่ห้าเลยครับซึ่งก็ตามภาพนั่นแหละยังไม่ทันได้ลงเหมืองเลยก็ค่ำซะแล้ววันที่หกผมมุ่งตรงไปหาเจ้าถิ่นอีกตัวที่อยู่บนเนินเขาจนกระทั่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นั่นแหละครับคุณผู้ชมไอ้โง่เอ้ยสมควรแล้วซึ่งผมเนี่ยก็ได้วิ่งไปเก็บของแล้วก็เก็บงานที่เหลือจนสะอาดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับและทั้งวี่ทั้งวันผมก็มั่วอยู่กับการหาเรื่องโน้กับคุณผู้ชมให้ภาพมันบรรยายแล้วกันว่าผมกับมันเนี่ยแค้นกันแค่ไหน วันที่เจ็ดผมเริ่มเช้าวันสดใสด้วยซอมบี้ติดไฟที่มาบุกบ้านและหลังจากนั้นผมก็ออกไปเคลียร์ปัญหากับคู่กัดเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับ อ้าวเอ้ย อ้าวไอ้สีทองมันหายไปอันนึง เอออ้าวหายไปโอ้โหโอ้โหหายไปไหนมาใช่แล้วครับคุณผู้ชมสู้กันไปสู้กันมาผมก็ทำไอ้พุ่งเหลนสีทองหายไปอันหนึ่งบอกเลยว่าเสียดายแบบสุดๆผมก็เลยคิดว่าต่อจากนี้จะพยายามสู้ให้น้อยลงครับแล้วก็จะกลับไปโฟกัสกับเป้าหมายหลักมากขึ้นซึ่งผมก็ได้ไปพบกับถ้ำถ้ำหนึ่งครับและผมก็คิดว่าในนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะบวกกับผมเองก็อยากจะหาแร่อยู่แล้วด้วยก็เลยวางแผนว่าจะทำเหมืองอยู่ที่นี่สักพักเอาเป็นว่าผมจะเล่าแบบรวบรัดไปเลยละกันหลังจากนี้ราวสิบวันผมก็ได้ใช้ชีวิตในหลุมนี้ครับผมเนี่ยก็ได้สร้างเป็นเหมืองแบบขุดเองกับมือแล้วก็ได้ไปสำรวจถ้ำจนเจอแร่มาเยอะพอสมควรเลย ซึ่งผมก็ได้นำมาคราฟเป็นชุดเกราะเพื่อป้องกันตัวเองและผมก็ได้ทำหน้ากากกระดูกมาด้วยครับบอกเลยว่าเท่แบบสุดๆไปเลยและเป้าหมายที่สำคัญต่อจากนี้ของผมก็คือการทำกระเป๋าหรือว่า backpack นั่นเองซึ่งเพราะว่าผมเนี่ยต้องเดินทางครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบกกล่องไปไหนมาไหนได้แต่ประเด็นมันอยู่ที่ผมเนี่ยยังขาดแร่ทองอยู่ครับแม่ขุดมาตั้งนานไม่เจอทองเลยเจอแต่เหล็กผมเนี่ยก็เลยต้องกลับลงไปขุดหาทองอีกครั้งหนึ่งแต่บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นพอสมควรเลยครับเอาเป็นว่าให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่า มามามันผมเปรี้ยวเนอะ มาดิมาดิตบดิมา และแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากความพยายามมันยาวนานในวันที่ ยี่สิบห้า ผมก็ได้กระเป๋ามาครอบครองจนได้แต่ประเด็นมันอยู่ที่ผมไม่รู้ว่าจะใช้กระเป๋ายังไงนี่สิครับผมก็เลยเสียเวลาไปพักใหญ่ก็มั่วเอานี่แหละครับจนสุดท้ายก็สามารถที่จะใช้งานมันได้คล่องครับและแล้วครับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในซีรีส์ Minecraft ที่ผมเคยทำมาก็ได้เริ่มต้นขึ้นณตรงนี้เอาเป็นว่าเรื่องราวของผมต่อจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับส่วนอีก เจ็ดสิบห้า วันที่เหลือผมจะเป็นยังไงจะต้องเจอกับศัตรูแบบไหนอีกบ้างก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับและผมรับประกันได้เลยว่าหลังจากนี้เนี่ยสนุกแน่นอนโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์จะต้องชอบซีรีส์นี้อย่างแน่นอนเลยครับ